สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูข้อแตกต่างของคอยล์ร้อนอลูมิเนียมกับคอยล์ร้อนทองแดงนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่าง แอร์ แอล จี นะครับ เป็นคอยล์ร้อนอลูมิเนียมนะครับ ก็คือคอยล์ร้อนอลูมิเนียมจะมีอลูมิเนียมขีดๆเป็นเส้นเล็กๆนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ จะมีตัวระบายความร้อนนะครับ ตัวเป็นเส้นเล็กๆนะครับ คือด้านในนี้จะมีรูเป็นรูตัวให้น้ำยาวิ่งนะครับ เป็นรูเล็กๆนะครับ คอยล์ร้อนแบบนี้จะเอาเทคโนโลยีมาจากคอยล์ร้อนรถยนต์นะครับ ถ้าเป็นขีดๆแบบนี้สังเกตดูที่ด้านหลังคอยล์ร้อนแอร์นะครับ รุ่นไหนที่เป็นขีดๆนี้เป็นคอยล์ร้อนอลูมิเนียมนะครับ ก็คือข้อดีก็คือมันสามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับ ก็คือเย็นเร็วนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันอาจจะชอบมีปัญหาเรื่องรั่วเรื่องการซ่อมบำรุงนะครับ จะซ่อมยากกว่าคอยล์ร้อนแบบทองแดงนะครับ อันนี้ผมจะพามาดูแอร์รุ่นเก่านะครับของมิตซูนะครับ อันนี้เป็นจะใช้คอยล์ร้อนแบบทองแดงนะครับ วิธีการดูคอยล์ร้อนทองแดงนะครับ คอยล์ร้อนทองแดงมันจะเป็นเส้นกลมๆใหญ่ๆนะครับ อยู่ข้างในนะครับ จะเป็นคอยล์ร้อนทองแดงนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ กลมๆ แล้วตรงที่แผงระบายความร้อนนะครับ จะเป็นเส้นตรงยาวตลอดเลยนะครับ อย่างตัว แอล จี เมื่อกี้เป็นแบบมันจะเป็นสั้นๆนะครับ ตัวระบายความร้อนนะครับ อันนี้เป็นยาวเลยนะครับ จะมีกลมๆด้านในนะครับ เป็นท่อทองแดงนะครับ อันนี้ข้อดีก็คือซ่อมบำรุงง่ายครับ ถ้ามีปัญหารั่วมีอะไรก็สามารถเชื่อมสามารถซ่อมได้นะครับ แอร์รุ่นใหม่ๆจะเป็นแบบอลูมิเนียมกันเกือบหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องต้นทุนการผลิตเรื่องอะไรประมาณนั้นด้วยนะครับ แล้วระบบมันใหม่กว่าด้วยนะครับ ก็คือแอร์ที่ยังใช้คอยล์ร้อนแบบทองแดงก็จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้ อันนี้ผมจะพาไปดูแอร์รุ่นใหม่ของ Carrier บ้างนะครับ อันนี้อันนี้เพิ่งติดตั้งไปนะครับ Carrier นี้รู้สึกว่าจะเป็นคอยล์ร้อนแบบทองแดงทุกรุ่นนะครับ Carrier Air Train นะครับ ของฝรั่งนะครับ จะเป็นคอยล์ร้อนทองแดงทุกรุ่นนะครับ อันนี้แอร์รุ่นใหม่นะครับ ก็คือ นี่นะครับจะเป็น ท่อทองแดงกลมๆนะครับ อยู่ข้างในนะครับ เป็นเส้นๆนะครับ ข้อดีก็คือซ่อมซ่อมง่ายนะครับ ทนดีนะครับ อันนี้ แต่ข้อข้อดีของคอยล์ร้อนแบบ แอล จี นะครับ ก็ เรื่องของการระบายความร้อนนะครับ มันระบายความร้อนได้ดีนะครับ อันนี้ทางร้านเขาเคลมมานะครับ แล้วก็เย็นดีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เย็นนะครับ แบบ แบบใหม่นะครับ อันนี้ผมดูนะครับ ดู ข้างในมันจะเป็นสีทองแดงนะครับ อันนี้เคลือบ ด้านนอกเคลือบเป็นสีเงินนะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ แอร์ แอล จี ก็ค่อนข้างจะเย็นนะครับ เย็นหนาวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเครื่องค่อนข้างจะสั่นนิดหน่อยนะครับ อันนี้เครื่อง ที่มารีวิวให้ดูนะครับ ตั้งแต่ล้างแอร์ปุ๊บเครื่องสั่นเลยนะครับ ตอนติดตั้งเงียบมากเลยนะครับ ติดตั้งใช้มาตั้งหลายปีนะครับ พอได้ล้างปุ๊บสั่นเลย ส่วน แอร์ Carrier ตัวนี้เพิ่งติดมาใหม่นะครับ ปัญหายังไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็เย็นดีนะครับ เป็นแอร์รุ่นใหม่ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ เขาเคลมว่าประหยัดไฟนะครับ ก็เลยลอง มาใช้ดูนะครับ ก็เป็นแอร์ที่นิยมใช้ในเซเว่นนะครับ อันนี้ลองมา ใส่ที่ห้องนอนนะครับ อันนี้ผมพาไปดู คอยล์เย็นบ้างนะครับ คอยล์เย็น ตัว Carrier นั้นผม ผมมีแค่รูปนะครับ ผม ผมไม่ได้แกะดูนะครับ อันนี้จะแกะให้ดูนะครับ คอยล์เย็นส่วนใหญ่จะเป็นคอยล์เย็นแบบทองแดงนะครับ ก็จะมีอาจจะมีบ้างนะครับที่เป็นคอยล์เย็นแบบ รุ่นใหม่นะครับ อันนี้นะครับเป็น ท่อทองแดงนะครับ อันนี้เปิดดูก็รู้แล้วนะครับ ก็คือตัวระบายความร้อนมันจะเป็นเส้นตรงยาวตลอดแนวนะครับ ก็คือจะไม่มี ท่ออลูมิเนียมมาตัดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดู แอล จี บ้างนะครับ อันนี้ แอล จี นะครับ อันนี้เย็นดีนะครับ ตัวนี้เคยซ่อมมาทีหนึ่งแล้วนะครับ คอยเย็นเสียนะครับ อันนี้ ปัญหา แอล จี ที่พบก็คือ คอยร้อนมันเสียงดังนะครับ แค่นั้นนะครับ อันนี้ผมลองแกะดูแล้วก็เป็นคอยเย็นแบบทองแดงนะครับ อันนี้ คอยเย็นทองแดงแต่ว่าคอยร้อนเป็นอลูมิเนียมนะครับ อันนี้เป็นท่อทองแดงอยู่ข้างในนะครับ คีบระบายความร้อนก็คือยาวตลอดแนว อย่างนี้จะเป็นทองแดงนะครับ แต่รุ่นใหม่ๆวัสดุอาจจะทองแดงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็แล้วแต่ยี่ห้อไปนะครับ อันนี้ผมขอจบการรีวิวการแยกแยะระหว่างคอยร้อนทองแดงกับคอยร้อนอลูมิเนียมเพียงเท่านี้นะครับ ว่าวิธีการสังเกตประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าช่างชอบ บอกว่าคอยร้อนทองแดงดีนะครับ ทนซ่อมง่ายนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ